สวัสดีค่ะ ในส่วนของคลิปนี้เราจะพามาดูพัฒนาการในส่วนของดอกบอนสีนะคะ บอนสีแต่ละสายพันธุ์จะเริ่มให้ดอกก็ตั้งแต่อายุราวๆ 8 เดือนถึง 1 ปีขึ้นไปนะคะ บางสายพันธุ์จะให้ดอกเร็ว บางสายพันธุ์จะให้ดอกช้า บางสายพันธุ์อาจจะล่วงเลยจนถึงข้ามปีถึงจะเริ่มให้ดอก ลักษณะของดอกบอนสีในแต่ละสายพันธุ์ก็จะแตกต่างกันไปเช่นกัน บางสายพันธุ์สีของดอก ก็จะมีลักษณะคล้ายกับรูปใบของบอนสีเลยนะคะ แต่บางสายพันธุ์ก็จะไม่เหมือนและก็ไม่คล้าย อย่างเช่น ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าทรัพย์เศรษฐี ใบเขาจะมีลักษณะแบบนี้ในส่วนของดอกนะคะ ก็จะเป็นโทนอมเขียวแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าบางสายพันธุ์ก็จะ มีดอกที่สีเหมือนกันกับใบ อันนี้คือพัฒนาการแรกนะคะ ที่เขาเริ่มเป็นดอก หลังจากนั้นนะคะ เมื่อบอนสี เริ่มมีดอกระยะเวลาในการบานแล้วก็พร้อมที่จะผสมก็จะอยู่ราวๆ 30-45 วันนะคะ ที่เห็นอยู่ ต้นนี้เราผสมเกสรไปเมื่อคืนนะคะ ลักษณะการผสมเกสร เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมี นะคะ รูปร่างแล้วก็ลักษณะประมาณนี้ ด้านบนจะเรียกว่าเกสรตัวผู้นะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเรียกว่าเกสรตัวเมียหรือว่ากระเปาะตัวเมียนั่นเอง ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นในส่วนของ ขวัญดาว ค่ะเราคุมเอาไว้ก่อน เนื่องจากว่าเราผสมเข้าไปเมื่อคืนนะคะ ป้องกันน้ำล้างเกสร มาดูในส่วนของพัฒนาการในส่วนของนะคะ ระยะเวลาผ่านไป หากทำการผสมเกสรแล้วติดนะคะ ฝักเขากระเปาะตัวเมียก็จะเริ่มอ้วนนะคะ นี่เลยมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ส่วนกระเปาะตัวผู้ด้านบนก็จะเริ่มค่อยๆเหี่ยวจนถึงร่วงทิ้งไปในที่สุดนะคะ อันนี้ก็เริ่ม อันนี้นะคะ เริ่มติดแล้วเนาะ เริ่มอ้วนๆขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะรออีกสักประมาณ1 เดือน เดี๋ยวเขาก็จะพร้อมให้เราได้นะคะทำการเพาะเมล็ด ส่วนนี้ก็จะเป็น ศิลาหุ้มทองนะคะ เริ่มติดฝักแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ มาดูมุมนี้กันนะคะ บางทีการดอกของเขาก็อาจจะโน้มนะคะ อาจจะยังไม่ตั้งตรงเนาะ เนื่องจากว่าฝักก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เขาก็ยังคงแข็งแรงดีอยู่นะคะ นี่ฝักเริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ การดอกของเขาก็จะโน้มลงนะคะ นี่นะคะ เริ่มอ้วนละ ในส่วนของต้นนี้นะคะ ก็คืออ้วนท้องแก่เต็มทีนะคะ ที่เห็นอยู่เขาก็เริ่มอ้วนฉุแล้วก็จะเริ่มใสๆขึ้นมานะคะ อีกไม่กี่วันก็ดูท่าจะ ใกล้คลอดแล้ว ต้นนี้เป็นน้ำเมืองนนท์นะคะ นี่เลย ฝักใหญ่ๆประมาณนี้นะคะ ลักษณะการอ้วนของเขา พอเขาแตกฝักหรือว่าเรียกอีกทีหนึ่งว่าฝักระเบิดนะคะ เราก็จะ นำไปล้างทำความสะอาด ในส่วนตรงนี้นะคะ นั่นก็คือเมล็ดของบอนสีที่ผ่านการล้างทำความสะอาดและที่สำคัญผึ่งลมนะคะ จนแห้งดีแล้ว เราไม่ทำการตากแดดนะคะ เนื่องจากว่า เมล็ดของบอนสีก็อาจจะมีผลนะคะทำให้เขาไม่งอกหรือว่าเปอร์เซ็นต์ในการงอก อาจจะน้อยลงนะคะ เพียงแค่ผึ่งลมเอาไว้ให้เขาแห้ง เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ เมล็ดบอนสีแต่ละสายพันธุ์สีสันก็จะแตกต่างกันไปเช่นกันนะคะ อย่างฝักนี้ก็ออกจะโทนสีเหลืองทอง ฝักนี้ก็จะออกเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ บางเมล็ดบางฝักก็จะออกเป็นโทนสีขาว ก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะคะ นี่เลยเมล็ดของบอนสี ที่เรา ได้นะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเขาไป หว่านลงวัสดุเพาะที่เราเตรียมไว้นะคะ วัสดุเพาะก็จะมีในส่วนของ พีทมอสนะคะ นี่เลย ก็พามาดูพัฒนาการนะคะ แล้วก็ ความรู้แล้วก็สาระเล็กๆน้อยๆนะคะ ในส่วนของเมล็ดบอนสี ในส่วนนี้เราเอาไปหว่านระยะเวลาในการงอกก็จะขึ้นอยู่กับนะคะ ความสมบูรณ์ของเมล็ดแล้วก็ วัสดุปลูกที่เรานำมาเพาะปลูกนะคะ บางครั้งอาทิตย์เดียวก็เริ่มงอกแล้ว บางครั้งนะคะ 1 เดือนก็ถึงจะทยอยงอก ก็จะงอกออกมา เป็นต้นบอนสีที่ หลายๆคนรู้จักกันในนามลูก ที่หลายๆคนนะคะ อาจจะรู้จักกันในนามของลูกไม้ค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะคะ ไม้เมล็ดที่เริ่มงอก จริงๆแล้วถ้าเขียวๆแบบนี้เราจะคัดเอาเฉพาะสวยๆนะคะ ลงไปปลูก ถ้าเขียวๆแบบนี้เดี๋ยวยังไงเราจะคัดเอาไปเทไว้ด้านหลังร้าน หลังจากที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อกี้เราก็จะหว่านเมล็ดลงในส่วนของกระถางใหญ่นะคะ บางทีก็จะเป็นกระถาง8 กระถาง 10 กระถาง 12 ขึ้นอยู่กับขนาดของเม็ดนะคะ พอได้อายุกลาง2ใบ เราก็จะเริ่มนำมานะคะ ปลูกลงในกระถาง 4 นิ้ว ก็จะเห็นนะคะ อย่างที่พามาชมอยู่นี้ เขาก็จะมีลักษณะหน้าตาหรือว่ารูปร่างที่แตกต่างกันไปนะคะ เมล็ดของบอนสีใน 1 ฝักจะให้มา 400 500 800 ต้น หรือว่า 1,000 ต้น หรือว่าแค่ 100 ต้น ในจำนวนนั้นๆนะคะ หน้าไม้จะไม่เหมือนกันเลย ในแต่ละกระถางในแต่ละต้นนะคะ ไม้เมล็ดเป็นอะไรที่ไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่ อาจจะมีความคล้ายหรือว่าอาจจะมีความไม่คล้ายเลย ยกตัวอย่างนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นพ่อแม่เดียวกัน ลักษณะของเขานะคะ พ่อแม่เดียวกัน ต้นนี้ใบกลม มีความป้ายสีแดงนะคะ ต้นนี้ใบยาวนะคะ พื้นเขียว พื้นชมพูขอบเขียวนะคะ ต้นนี้จะเป็นใบไผ่นะคะ แล้วก็มีความด่าง นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นใบไทยรูปหัวใจนะ อันนี้จะเป็นโทนสีเขียว อันนี้จะเป็นสีแดงป้ายออกจะชมพูนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ยกให้ดู ไม้เมล็ดจะมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเรียกบอนใบไผ่ ไซส์นี้ประมาณนี้เราก็เริ่มจำหน่ายได้แล้วนะคะ ที่เห็นว่าเว้าแบ่งๆก็จะมีลูกค้ามาขอแบ่งไป จริงๆแล้วตู้นี้เรายังไม่ได้เปิดขายนะคะ แต่ก็อาจจะมีบ้างเนาะ ในกรณีที่โตนะคะ อาจจะโตเพิ่มขึ้นก็จะเปลี่ยนไซส์กระถางตามขนาดของเขา บอนสียิ่งเปลี่ยนไซส์กระถางให้เขานะคะ เขาก็จะยิ่งโตเร็วมากๆ ความด่างความป้ายก็เช่นกันนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันเลยนะคะสำหรับลูกไม้คลิปนี้พามาดูแล้วก็มาชมนะคะ ขอบคุณหลายๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาให้กำลังใจ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีความสุขสนุกในทุกๆวัน ไว้เจอกันใหม่สวัสดีจ้า